วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนเมษายน คือวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นวันที่ พวกเราทุก รูปทุกนามทุกท่านทุกคน แก่ไปตามลำดับ สิ้นเดือนแต่ละเดือนก็แก่ไปเป็นเดือนเป็นเดือน สิ้นไปแต่ละอาทิตย์ก็แก่ไปแต่ละอาทิตย์ สิ้นไปเป็นวันเป็นวันเราก็แก่เป็นวันเป็นวันไป ถ้าเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงเราก็แก่เป็นชั่วโมงชั่วโมง ถ้าถึงปี ก็เรียกว่าแก่ไปหนึ่งปี อันนี้คือชีวิตทุกชีวิตน่าคิด เพราะมันแก่ไปทุกเวลา เราหายใจเข้าครั้งหนึ่งมันก็แก่ คือเกิดตายไปครั้งหนึ่งหายใจออกครั้งหนึ่งก็เป็นเกิดตายอีกครั้งหนึ่ง เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด เป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ พ้นจากท้องคุณแม่มา อันนี้คือชีวิตได้แก่ความเป็นอยู่เกิดตายอยู่อย่างนี้ เกิดดับอยู่อย่างนี้ จะเป็นผู้ใดใครก็ตามทั้งโลก แม้พระราชาราชินีทั่วโลกก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ ยาจกขอทานก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้พระเจ้าประสงค์ทุกรูป ลูกเณรก็ดีแม่ชีก็ดีแม่พราหมณ์ก็ดีพ่อพราหมณ์ก็ดี ตลอดทั้งญาติโยม ทุกทุกฝ่ายตลอดทั่วทั้งโลก ชาติใดภาษาใด ทุกชีวิตเกิดมาต้องเกิดดับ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 ไปตามลำดับ เมื่อมันเกิดดับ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 ไปตามลำดับความแก่ก็ปรากฏขึ้นปรากฏขึ้น ตาก็รู้สึกว่ามันเริ่มเสื่อม หูก็เริ่มเสื่อมไปตามลำดับ ปรากฏชัดเจนขึ้น ร่างกายก็เห็นชัดเจนขึ้นคือผมต้องงอกฟันต้องหลุด ร่างกายจะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นหย่อนยานตรงเตงตกกระ อ่อนเปรี้ยเพลียแรงลงตามลำดับ เหนื่อยลง เหนื่อยลง จนเดินไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอน ติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ นอกจากนั้นยังไม่พอ นั่งอยู่ก็เจ็บเจ็บปวดปวดนอนอยู่ก็เจ็บเจ็บปวดปวด ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนก็เจ็บเจ็บปวดปวด เพราะฉะนั้นทุกชีวิตจึงยืนบ้างเดินบ้างนั่งบ้างนอนบ้างคูบ้างเหยียดบ้าง เพราะร่างกายมันเจ็บมันปวด นอกจากนั้นยังไม่พอ โรคนานาประการ รุมเร้า อย่างโอวาทรโขนนี่ก็ได้ทราบจากมหาจารุ ว่าเป็นสารพัดโรคมีโรคมะเร็งเป็นต้น ร่างกายทุกคนเป็นรังแห่งโรค น่าสังเวชสลดใจไหม น่าคิดไหม ชื่นชม ในร่างกาย แต่ร่างกายมันเต็มไปด้วยโรค โรคตับโรคปอดโรคไตโรคไส้โรคพุงโรคเบาหวานโรคความดัน โรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจ โรคโควิดเป็นต้น นอกจากนั้นยังไม่พอ เมื่อเป็นโรครุมเร้าเข้ามากเข้ามากเข้า โดยเฉพาะโรคแก่ ในที่สุด ก็จะต้องตาย ในที่สุดก็จะต้องตาย ตายแน่นอนตายทุกทุกคน ฝรั่งก็ตายจีนก็ตายแขกก็ตาย อเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นก็ตายลาวไทยเขมรเราก็ตาย พระราชาก็สวรรคตราชินีก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าประสงค์ก็มรณภาพ ญาติโยมก็ถึงแก่กรรมคือความตาย ตายกันทั้งโลก เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกของเราจึงเป็นโลกแห่งความผิดหวัง ใครมาสู่โลกมนุษย์ถ้าไม่ศึกษาธรรมะ ไม่ปฏิบัติธรรมะ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของสภาวะโลก สภาวะคือความมีความเป็นเอง ไม่มีใครแต่งตั้งไม่มีใครสร้างขึ้นมันมีเอง ถ้าเรียกว่าสภาวะของโลก พอเกิดมาปุ๊บเจอทุกรายคือแก่เจ็บป่วยตายและก็พลัดพราก สามีต้องพลัดพรากจากภรรยาภรรยาก็ต้องพลัดพรากจากสามีน่าสงสารไหม พ่อแม่ก็ต้องพลัดพรากจากลูกๆลูกๆก็ต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ ปู่ย่าตายายพลัดพรากจากหลานๆหลานๆก็พลัดพรากจากปู่ย่าตายายญาติพี่น้องทั้งโลกต้องพลัดพรากจากกันและกัน แม้ราชาราชินีก็ต้องพลัดพรากจากพระสงฆ์นิกร พระสงฆ์นิกรก็จะต้องพลัดพรากจากราชาราชินี อาจารย์ก็ต้องพลัดพรากจากลูกศิษย์ลูกศิษย์พลัดพรากจากอาจารย์เป็นต้น มนุษย์โลกจึงเป็นโลกแห่งความผิดหวัง ถ้าผู้ใดเข้าใจเรียนรู้ศึกษาจนแจ่มแจ้งและชัดเจนความทุกข์จึงจะลดลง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  ความทุกข์มันจึงจะค่อยหมดไปสิ้นไปสูญไป เมื่อธรรมะชโลมจิตชโลมใจ ของบุคคลผู้ใดจนสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นตามลำดับ เมื่อใจมีธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งที่สงบเย็น ก็จะทำให้จิตนั้นสงบเย็น เหมือนเราเอาน้ำไปเข้าตู้เย็น หรือเอาน้ำแข็งใส่ สิ่งเย็นเย็นไปถูกกับน้ำ น้ำก็เย็นตามลำดับ ผู้ที่มีธรรมะชโลมจิต ชโลมใจแล้ว จึงจะอยู่ในโลก มนุษย์ได้อย่างสุขสงบเย็น ธรรมะจะเกิดขึ้นได้อาศัยอะไร บุญ เหมือนญาติโยมทุกฝ่ายทำบุญนี้ เมื่อทำบุญแล้วบุญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ธรรมะก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยบุญนั้น แม้สมบัติในโลกมนุษย์ก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยบุญ คนมีบุญนี่เป็นคนขยัน คนดี สรุปลงสั้นๆ คนมีบุญคือคนขยัน เพราะบุญจะจัดสรรให้คิดดีพูดดีและก็ทำดี ดีตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายของชีวิต ถ้าบุญจัดสรรให้จะเป็นอย่างนั้น แต่บางท่านบางคนอาจจะบุญน้อยเริ่มแรก ก็อาจจะคิดผิดไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง ทำผิดไปบ้าง แต่เมื่อน้อมจิตให้เข้าถึงบุญอยู่บ่อยๆ ให้ทานรักษาศีล เพียรพยายามเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจ บุญกุศลก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ศีลก็จะเพิ่มขึ้น ทานก็เพิ่มขึ้น ภาวนาก็เพิ่มขึ้น สัพพะกิเลสน้อยใหญ่มีราคะเป็นต้นก็ลดลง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  บุญบารมีธรรมมากขึ้นเพียงใดกิเลสย่อมลดลงลดลงลดลงมากเพียงนั้น ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล อย่าประมาทในชีวิต เราจะอยู่อีกกี่ปีเรายังไม่รู้เลย ทั้งๆที่เราดูแลชีวิตคือทั้งกายและใจนี่แหละ หาอาหารให้มันกินทุกวันทุกวันวันละหลายครั้ง เสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดาหามา ประดับประดาร่างกาย สร้างเรือนสร้างที่อยู่ที่อาศัยติดแอร์ให้มันอยู่เย็นสบาย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ดูแลรักษาหมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ยอมผู้มีเงิน ถึงจะดูแลมันดีดีอย่างไร แต่ร่างกายมันเป็นสภาวะของโลก มันต้องแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย ทำให้ชีวิตทุกชีวิตพลัดพรากจากกันและกัน เมื่อมันโลกมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราจะทำอย่างไรสรุปลงสั้นๆพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยทรงแสดงไว้ให้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลรีบสร้างบุญสร้างกุศลไว้ บำเพ็ญบารมีไว้ให้มากเถอะ เพราะสิ่งอื่น หมื่นแสนแม้มีอยู่ในโลกมนุษย์ จะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นที่ดิน เป็นพันไร่ หมื่นไร่แสนไร่ก็ตาม จะเป็นเงินบาทหนึ่ง2 บาท100 บาท1,000 บาทหมื่นบาทล้านบาท100 ล้านบาทแสนล้านบาทก็ตามเป็นต้น แม้บุคคลผู้เป็นที่รัก อย่างสามีกับภรรยาเนี่ยลูกกับพ่อกับแม่เป็นต้น ก็ไม่สามารถติดตามตัวไปได้เลยน่าคิดไหม รักกันแทบล้มแทบตาย ก็ไม่สามารถตามกันไปได้และเอาสิ่งนั้นๆไปได้ ไม่มี พระราชาเมื่อสวรรคต เป็นอย่างไร ราชสมบัติทั้งหลายทั้งปวงก็ตกเป็นของผู้อื่นต่อไป บางทีสามีถึงแก่กรรมไป ก็เอาไปเผา ภรรยาก็ไม่สามารถติดตามไปได้ อันนี้คือโลกของมนุษย์ เป็นของมันอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า น่าคิดไหม โลกนี้เราพึ่ง อาหารพึ่งที่อยู่ที่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แต่เมื่อตายแล้วพึ่งอะไรไม่ได้เลยในโลกมนุษย์ จากมนุษย์จะไปไหนนั้นขึ้นอยู่ที่บุญ ถ้าไปดีก็อาศัยบุญ ถ้าผู้ใดไม่สั่งสมบุญเอาไว้ทำบาป ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในลูกเขาผัวเขาเมียเขา โกหกด่าคนนั้นด่าคนนี้อยู่เรื่อยๆด่าแหลกอีกต่างหาก ส่อเสียด และแถมยังกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินกัญชา ยาบ้ายาอี บุหรี่เป็นต้น ถ้าผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์และทำบาปอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามหรือทำบาปทุกข้อก็ตาม บุญจะลดหดหายไป บาปจะเพิ่มขึ้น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  ใกล้จะตายบาปกุ้มรุมจิตสภาพจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวเดือดร้อนวุ่นวายกระสับกระส่าย เหมือนบางคนที่หลวงตาเคยพูดให้ฟังโอ้ย โอ้ย โอ้ย พ่อใหญ่ไปหยังพ่อใหญ่ ควายที่ส้นกู แสดงถึงอะไร <coughs> แต่ก่อนพ่อใหญ่เคยฆ่าควาย ใกล้จะตายบาปมันกุ้มรุมจิต เห็นกับตัวเองกำลังฆ่าควายควายกำลัง ดิ้น และบางทีมันก็จะชนเรา ก็เลยร้อง กระวนกระวาย ถ้าตายไปเพราะจิตดวงนี้ นรกเต็มเต็ม และไม่มีใครตามช่วยกัน ไม่มี ผัวตายตกนรกเมียก็ไม่ได้ตามช่วยเมียตายไปตกนรกผัวก็ไม่ได้ตามช่วย พ่อแม่ตายไปตกนรกพ่อแม่ก็ตกเองลูกก็ตามช่วยไม่ได้ลูกตายตกนรกพ่อแม่ก็ช่วยไม่ได้ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างนี้เพราะฉะนั้นบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวล ที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญทุกวัน ทุกวันอยู่นี้ อันนี้เป็นความเจริญของจิตใจ ผู้มีจิตใจเจริญนั้นย่อมปรารถนาบุญปรารถนากุศลอยู่เนืองเนืองอยู่บ่อยๆอยู่เป็นนิจ นั่งอยู่ก็ปรารถนาบุญนอนอยู่ก็ปรารถนาบุญเดินอยู่ยืนอยู่ก็ปรารถนาบุญ แม้อายุมากขึ้นยิ่งปรารถนาบุญนั้นคือจิตใจ เจริญ เพราะอะไรธรรมะคุ้มครองจิตชีวิตย่อมคิดถูก คิดก็คิดถูกพูดก็พูดถูกทำก็ทำถูกเมื่อคิดถูกทำถูกพูดถูกแล้ว ก็เกิดบุญเกิดกุศล ก่อนตายบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตในใจนึกถึงบุญเวลาใด อิ่มใจ นึกถึงบุญเวลาใดชื่นใจ แม้มันจะตายเวลาไหนไม่สะทกสะท้านไม่กลัว เพราะร่างกายมันแก่รู้แล้วว่ามันแก่มันต้องตายคนมีบุญเข้าใจอย่างนี้ เมื่อนึกถึงบุญบุญสมบูรณ์อยู่ในจิตในใจแล้วจากไปเพราะจิตที่มีบุญนั้น ก็ มามนุษย์ก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้พรหมโลกก็ได้ ชีวิตย่อมอาศัยบุญ บุญจัดสรรให้ชีวิตย่อมเจริญ เข้าถึงซึ่งความสุขทั้งที่เป็นกามสุขเป็นต้น ดังที่กล่าวมาโดยย่อนี้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาบำรุงบิดามารดาเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก โดยเฉพาะพระอาจารย์อัมพรโอวาทรโคเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเมื่อกตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีร่วมบุญกันทุกอย่าง ไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และในที่สุดขอให้มีโอกาส ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ